ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel mushroomboyii วันนี้เราอยู่ในเกม Monster Hunter Rise นะครับ วันนี้เราจะพามาล่าเจ้า Great Izuchi นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องกินอาหารบัฟให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนเริ่มลุยกับมัน
First comes the vanguard, unstoppable tank. Then comes the second, attacking the flank. Finally, the general, the highest in rank. A trio of blades, swift as a gale. They cut to the bone and kill without fail.
Let's go!
เมื่อเรามาถึงเนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์เครื่องหมายคำถามนะครับ นั่นคือตำแหน่งของเจ้าตัวเกตอิซูชิ ให้เตรียมของในลัง supply ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มกันเลย อาวุธที่เลือกใช้ก็คือดาบคู่นะครับ ฟันกันมันๆเลยกันเลยทีเดียว วิ่งตามสัญลักษณ์บนแผนที่ไปแล้วเราจะเจอกับเจ้าตัวเกตอิซูชินะครับ แล้วเปิดฉากการโจมตีได้เลย สำหรับการใช้ดาบคู่นะครับ damage นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เบาครับ เน้นรัวเน้นสะใจอย่างเดียวเท่านั้น ดาบคู่มีโหมดการใช้งานคือ Demon Mode นะครับ สามารถเปิดใช้งานทำให้เราฟันได้รัวยิ่งขึ้น เมื่อเราเปิดใช้งานสังเกตเราจะมีแสงสีแดงอยู่รอบๆตัวนะครับ แล้วท่าวิ่งเราจะเปลี่ยนไป ในช่วงต้นเกมไม่มีเทคนิคอะไรมากครับ ดาบคู่นี่เน้นฟันอย่างเดียวครับ ฟันรัวๆอย่างเดียวเข้าไปครับ แล้วก็หลบการโจมตีของ monster ครับ ระวังอย่าฟันเพลินอย่างเดียวก็พอ เปิด Demon Mode แล้วก็ฟัน ฟันไปเรื่อยๆครับ ฟันไปครับ อย่าหยุด อย่าหยุดครับ ไปเรื่อยๆครับ ที่เห็นโดนโจมตีบ่อยพอดีฟันเพลินครับ รู้สึกมันครับ หยุดไม่ได้ก็เลยไม่ได้หลบ monster เลย ถึง damage จะเบาแต่ว่าท่าฟันแล้วก็ท่าวิ่งเท่กินขาดครับ ยังไงก็ดาบคู่แน่นอนหนึ่งเดียวในดวงใจ เพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับ อย่าเปิด Demon Mode จนลืมดูแถบ stamina ครับ มันลดลงเรื่อยๆ อดทนไว้ครับ เล่นดาบคู่ ตอนนี้ยังเทพไม่มาก แต่เดี๋ยวเราได้ switch skill เราสามารถ มีท่าบินบนตัว monster ได้เลยครับผม รัวสะใจแน่นอน มันจะวิ่งหนีครับ เราก็ตามครับ ตามมันเข้าไปครับ ตามไปฟันมันไปเรื่อยๆครับ เอาให้ตายครับ เมื่อ monster ล้มลงนะครับ ให้กด X กับ A พร้อมกัน จะเป็นการฟันโจมตีอีกรูปแบบหนึ่งครับ แรงสะใจแน่นอน มอนล้มเราก็เน้นฟันครับ ฟันเข้าไปครับ อย่าหยุดครับ หยุดไม่ได้ครับ ดาบคู่เราต้องเน้นรัวๆอย่างเดียวครับ สังเกตที่มุมขวานะครับ ตรงรูปของเจ้า monster จะมีสัญลักษณ์ monster เอ่อ หัว หัวสีฟ้าๆอยู่ นั่นบ่งบอกถึงว่า monster ตัวนี้เหนื่อยและใกล้ตายนะครับ เราก็ไม่รอช้าครับ รัวเข้าไปครับ ฟันเข้าไปรัวๆครับ อย่าหยุดครับ แล้วก็ปิดเกมมันได้เลย
Doing great!
ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง mushroomboyii ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ